ดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสรู้และทรงค้นพบก็คือ ว่า เราสามารถที่จะ ไม่ต้องมาเกิดได้ สามารถอยู่อย่างมีความสุขได้ โดยไม่ต้องมีร่างกาย ไม่ต้องมาเกิด มาหากับสิ่งต่างๆที่มีในโลกนี้ เพราะสิ่งต่างๆนี้ล้วนเป็นความทุกข์ทั้งนั้น ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นเหมือนกองไฟ ถ้าเราเดินเข้าหากองไฟ เราก็จะถูกไฟเผา ฉันใดโลกนี้ก็เป็นโลกแห่งความทุกข์ โลกแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย โลกแห่งการพลัดพรากจากกัน จากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง ถ้าไม่อยากจะทุกข์ก็อย่า เดินเข้าหากองทุกข์ เหมือนกับถ้าไม่อยากจะถูกไฟเผา ก็อย่าเดินเข้าหากองไฟ กองไฟเขาก็ร้อนของเขาโดยธรรมดา ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขา เขาก็ไม่มาเผาเรา แต่ถ้าเราเดินเข้าไปหาเขาเอง เขา ก็ต้องเผาเรา ฉันใดโลกนี้ก็เช่นเดียวกัน โลกนี้ก็เป็นโลกของความทุกข์ ที่ท่านเรียกว่าไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกข์เพราะเป็นของไม่เที่ยง ทุกข์เพราะว่ามันของที่เราควบคุมบังคับ ทำให้มันเที่ยง ทำให้มันให้แต่ความสุขเพียงอย่างเดียวไม่ได้ มันจะต้องให้ทั้งสุขทั้งทุกข์กับเรา ถ้าไม่อยากจะทุกข์ ก็อย่ามาเกิด ดังนั้นเป้าหมายที่แท้จริงของการมาเกิด แทนที่จะมาหาความสุขจากสิ่งต่างๆ ให้เรามาหา วิธีดับความทุกข์ ดับการกลับมาเกิดกันจะดีกว่า ถ้าเราไม่ได้มาพบกับพระพุทธศาสนา เราก็จะไม่มีวันรู้เลย ว่าวิธีของการที่เราจะไม่มาเกิดนี้ ต้องทำอย่างไรบ้าง เพราะไม่มีใครจะรู้ได้นอกจากพระพุทธเจ้า เพียงพระองค์เดียวในเบื้องต้น ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้ามาทรงตรัสรู้ วิธีการหยุดการเกิด หยุดการเวียนว่ายตายเกิด แล้วนำเอาวิธีที่พระองค์ได้ทรง ค้นพบนี้มาเผยแผ่สั่งสอน ก็จะไม่มีใครสามารถรู้ได้ด้วยตนเอง ต้องรอให้มีพระพุทธเจ้า มาตรัสรู้ มาสอนวิธีของการยุติการเกิด เมื่อมีพระธรรมคำสั่งคำสอนปรากฏอยู่ในโลกนี้แล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวพระพุทธเจ้า อยู่แล้วก็ตาม แต่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ก็จะ